เช้าแล้วนะคะ ทาดา ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ ตรงนั้นก็เป็นอ่าวซูรุงะเบนะคะ เป็นอ่าวที่ถือว่าลึกเป็น almond bath เอ่อ ลาเวนเดอร์แชมพูนะคะ แล้วก็นี่โรงแรมญี่ปุ่นมักจะมีตัวนี้นะคะ เป็นแอร์โรงแรมญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาก็จะมีชุดนอนให้นะคะ ก็เผื่อบางทีเราไม่ต้องเตรียม หรือบางคนไม่ใส่ชุดนอนก็สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะแล้วก็อบลุงนะคะ กลับมาอีกแล้วกับการรีวิวรวบรัดนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมโรงแรมนะคะ ที่มีชื่อว่า Riverside Hotel นะคะ ซึ่งอยู่ที่เมืองนูมาสึในจังหวัด Shizuoka นะคะ ซึ่งห้องนี้ที่เราจองอ่ะ เราเลือกเป็นห้องฟูจิวิวนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นฟูจิหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะนี่นะคะ ห้องที่เราได้นะคะ ก็เป็นห้องที่อยู่บนชั้นสิบเนาะ ห้องเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู พอเราปิดประตูมา เขาก็จะมีกระจกอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้นะคะ ถอดรองเท้าเรียบร้อย แล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมีความโอแฟชั่นนิดๆนะ เครื่องใช้ของเขาก็จะเป็นยี่ห้อ Province Provincia เป็น Almond Bath เอ่อ ลาเวนเดอร์แชมพูนะคะ แล้วก็ conditioner ส่วนอันนี้ก็เป็น My Moisturizer Wash นะคะ อันนี้ก็ทั่วๆไปเหมือนของโรงแรมญี่ปุ่นปกตินะคะ แล้วก็มีแก้วให้ มี amenity ต่างๆ มีผ้าเช็ดมือ มีหมวกอาบน้ำนะคะ โรงแรมนี้มีไม้แขวนเสื้อให้หนึ่งอัน มีผ้าเช็ดตัวพร้อม แล้วก็อันนี้ก็เป็น เอ่อ ที่นั่งโถนั่งปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้นะคะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะ เขาก็จะมีไม้แขวนให้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็นี่โรงแรมญี่ปุ่นมักจะมีตัวนี้นะคะ เป็น Air Refresher ซึ่งเอาไว้ฉีดพวกเสื้อโค้ทเสื้อสูทหรือว่ากางเกงยีนส์ที่เราต้องใส่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยกำจัดกลิ่นนะคะ แล้วก็แบคทีเรียด้วย โอ้ยโรงแรมนี้มีที่ชั่งน้ำหนักให้ด้วยอ่ะ ใส่ใจมากเลยอ่ะแล้วก็นี่นะคะ เขาก็มี slipper นะ slipper มันเป็นแบบหนังเนาะ และโรงแรมนี้เนี่ย เขาก็มีเป็นตัว เป็นแผ่นนะคะ ซึ่งก่อนใส่อ่ะ เราก็เอาตัว insole เนี่ย ดึงออกมาจากซอง แล้วก็แปะไปบนรองเท้า ก็เพื่อความมั่นใจนะคะ นอกจากนี้เขาก็มีที่ขัดรองเท้า ไม้ เอ่อ ช้อนรองเท้านะคะ แล้วก็มีแปรง อันนี้ก็ทั่วๆไปเหมือนโรงแรมอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องพักนิดนึงนะคะ ห้องพักจะมีความแบบอึมๆนิดนึงนะ ไฟมันจะแบบเป็นไฟเหลืองๆเนาะ โอ้ อันนี้ดีงาม เขามี premium blend coffee นะคะ น่าจะเป็น อ๋อ เป็นกาแฟ drip นะ ดีงามมากเลย บางโรงแรมแบบไม่ ไม่ได้ให้มาเป็นแบบ drip นะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยแพ็คสะอาดสะอ้านนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชา ใช่แล้ว มาเมืองชาเขียวต้องมีชาเขียวนะคะ ก็ตรงนี้เป็น เป็นกระติกใส่น้ำแข็ง กาน้ำร้อน แล้วก็มีปลั๊กให้นะคะ นอกจากนี้มีอันหยาง นี่เขามีสัญลักษณ์ dry เป่าผมนะคะ ก็เป็นอันจิ๋วๆ Panasonic อันนี้ไม่ค่อยแรง เหมือนของสาวแซ่บนะคะ ก็มีสะดวกดีอันเล็กๆ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร เป็นลิ้นชักเปล่าๆ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นจิ๋วอยู่ตรงนี้ ที่สำคัญคือเราต้องเปิดสวิตช์เนาะ เพราะว่าตู้เย็นตามโรงแรมส่วนใหญ่เขาจะมีสวิตช์ให้กดนะคะ ต้องกดด้วย แล้วก็ถังขยะ ถังขยะโรงแรมนี้เขาไม่ได้แยกนะ ถ้าอย่างสมมติเราซื้อน้ำหรือพวกน้ำขวดต่างๆ แล้วก็วางเอาไว้ก็ได้ พนักงานเขาจะได้หยิบอย่างง่ายๆ แล้วก็ขยะอะไรที่แบบที่มันเผาได้ค่ะ เราก็ทิ้งไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหน้าเคาน์เตอร์นะคะ ตอนนี้เขาก็มีเมนู เผื่อบางคนไม่อยากลงไปกินข้างล่างเนาะ เราก็สั่ง room service ได้นะคะ ก็ราคาสาวแซ่บว่ามันไม่แพงนะ มันก็เหมือนกับไปกินข้างนอกแหละ เผื่อบางทีแบบเออเหนื่อยแล้วอยากกินที่ห้อง เราก็โทรไปสั่งได้ถึงสองทุ่มนะคะ นอกจากนี้เขายังมีโอมิยาเกะด้วยนะคะ ก็คือเป็นพวกของฝากต่างๆ เมืองนี้เขาจะดังพวกเอ่อของตากแห้งอ่ะ ปลาตากแห้งอะไรเงี้ย กุ้งแห้ง เพราะว่าเขาอยู่ติดทะเลนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่แล้วก็ให้ดู อันนี้ก็เป็นกระจกนะคะ อันนี้วิว แล้วก็เป็นเตียงนะคะ เป็นหมอนแบนๆ เดี๋ยวต้องไปขอเพิ่มแน่เลย โรงแรมญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาก็จะมีชุดนอนให้นะคะ ก็เผื่อบางทีเราไม่ต้องเตรียม หรือบางคนไม่ใส่ชุดนอน <laughs> ก็ไม่มีปัญหา มีเครื่องฟอกอากาศให้ด้วย แล้วก็มีปลั๊กตรงนั้น มีปลั๊กหัวเตียงหนึ่งจุดนะคะ ที่นี่ก็จะมีปลั๊กเยอะนิดนึง โอเค แล้วก็ไฮไลท์นะคะ ฟูจิของเราอยู่ไหน ซึ่งเรามาถึงค่อนข้างมืดนะ จริงๆมันก็ไม่มืดนะคะ ตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นเนาะ แต่ว่าฟ้ามืดแล้ว เพราะว่าเริ่มเข้าสู่ เขาเรียกอะไร ฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์จะตกดินเร็วนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ประมาณหกโมงเย็น เราก็จะมองเห็นเมือง เอ่อ นูมาสึ ในจังหวัด Shizuoka นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบพวก shopping area ต่างๆ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนเช้า จะรีบตื่นมาแล้วก็จะรีบมารีวิวให้นะคะ ว่าวิวตอนเช้าเนี่ยจะเห็นฟูจิซังอย่างที่เราจองเอาไว้จริงหรือเปล่า นี่นะคะ พี่อบจองมา
อ่า นี่เป็น double bed เป็น Fuji view นะ ห้อง Fuji view แล้วก็ non smoking จะแพง
อืม
แพงตามลำดับนะ ถ้าถ้า smoking จะถูกกว่า
อืม
ถ้าไม่มี Fuji view ก็จะถูกกว่า
อืม
ถ้าเป็น twin ก็จะถูกกว่า double
อืม
ก็อันนี้จองมา แปดพัน เยนนะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นที่อื่นห้องอื่นจะนี่นะครับ มีเริ่มตั้งแต่สี่ สี่พันเก้าหรือ ห้าพัน เอง แค่พันห้าร้อยบาทเองนะ
อืม พันห้าร้อยบาท
ก็ถือว่าถูกมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู มันจะมีหลายห้องเลยนะ นี่นะครับ ตั้งแต่ซิงเกิลนะ ถ้ามานอนคนเดียวนะครับ ก็ สี่พัน ห้าพัน
อืมก็ประมาณห้าพันห้าพันเยนก็ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยบาทอืม
ใช่ ก็ถือว่าถูกมากเลยนะครับ
อืม
แล้วถ้าเป็นห้องห้องมุม double room จะเป็นบุหรี่นะครับ ก็ห้าพัน
อ๋อ สูบบุหรี่ใช่ไหมอืม
ใช่แต่ถ้าเป็น non smoking twin room หกพันแปด
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น double room ตอนนี้มันหมดแล้ว
อือหือ
มีแต่ smoking หมดแล้วนะครับ
smoking
โอเค
เช้าแล้วนะคะ ตาดา วิวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ นี่ก็เป็นวิวภูเขาไฟฟูจิจากริมหน้าต่างโรงแรมที่เราพักอยู่นะคะ วันนี้ท้องฟ้าเคลียร์มากไม่มีเมฆเลย แล้วก็ด้วยความที่กล้องมันเป็นกล้องเลนส์วายเนาะ มันอาจจะดูไกลๆนิดนึงนะ แต่ว่าเห็นด้วยตาเปล่านี่คือใหญ่เบิ่มมากๆ ตอนนี้นะคะที่ยอดฟูจิเนี่ยยังไม่มีหิมะปกคลุม แต่ว่าสวยมากๆเลย ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นวิวของเมืองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวฟูจิจากฝั่ง Shizuoka นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ตรงโน้นนะคะที่เป็นทะเลเนาะไกลๆลิบๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ ตรงนั้นก็เป็นอ่าวซูรุงะเบนะคะ เป็นอ่าวที่ถือว่าลึกที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็อยู่บริเวณนี้ล้อมตรงนี้นะคะ แล้วก็ฟูจิซังคืออยู่ด้านนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นเวิร์กหนึ่งนะคะ ของจังหวัด Shizuoka ในเมืองที่มีชื่อว่านูมาสึนะคะ เป็นเมืองที่ติดริมทะเลเนาะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ